คุณลูกค้าบอกยืนทำไม <laughs> โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวใส่แมสก่อนคุณลูกค้า วันนี้คุณลูกค้าเยอะต้องใส่แมส แบบเต็มที่เลยคุณลูกค้าสองชั้นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เอออ่ะขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับคุณลูกค้าบ่ายสามโมงครึ่งตามเวลานัดหมาย มาเจอเจอกันนะจ๊ะ ออกยังออกยัง ปลาบนล่างออกยัง ยังใช่ไหม โอเคยังคุณลูกค้าเดี๋ยวไลฟ์สดไปด้วยดูว่าบนล่างออกอะไรด้วยคุณลูกค้านะฮะใครที่ซื้อสินค้า สี่สิบเจ็ด บาทใบเสร็จอย่าทิ้งนะจ๊ะขอเลขท้ายสองตัวของใบเสร็จของคุณลูกค้าที่ซื้อครบ สี่สิบเจ็ด บาทถ้าตรง บนถ้าตรงล่างก็โอเคนะนะคุณลูกค้าอ่าเอามาเลยจากคุณลูกค้าตามมาตามมานะครับนะอาแชร์ต่อกันไปนะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะมาเจอเจอกัน เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้กะลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวบนกับสองตัวล่าง <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะคุณลูกค้าเพียงแต่ว่าไอ้ตรงนี้ตรงนี้เรายึดถือ สลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นหลักแล้วกันตัวตัวบนกับตัวล่างสองตัวบนกับสองตัวล่างเอาใบเสร็จของลูกค้ามารับรางวัลกันนะจ๊ะนี่ใครที่มีใบเสร็จเลขท้ายตรงกันก็มารับรางวัลกันได้เลยคุณลูกค้าเห็นไหม <laughs> โอ้เล่นอย่างนี้เลยคุณลูกค้าเล่นอย่างนี้เลยบอกแล้วใบเสร็จอย่าทิ้งนะครับ ใบเสร็จที่มีสินค้าสี่สิบเจ็ดบาทอย่าทิ้งคุณลูกค้าอย่าทิ้งเออ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาแล้ว แต่น้ำมันอยู่ตรงนี้จ้านี่ตรงแดงๆตรงนี้นะคุณลูกค้าอ่าเลี้ยวไปเลยจ้าถึงได้เลยครับถึงได้ครับอืม เห็นไหม เอาทำไมความความคิดเห็นผมไม่ขึ้นละวันเนี้ย ถึงได้เลยครับถึงได้ครับ ความคิดเห็นไม่ขึ้นคุณลูกค้าไม่เป็นไรโอเคนะฮะเอารอรอรอนี้รอรอรุ้นรางวัลกันนะฮะสองตัวบนกับสองตัวล่าง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ปลากำลังจัดอยู่สองตัวบนกับสองตัวล่างอ่ะ เอาใครที่มีใบเสร็จวันนี้นะจ๊ะเอาสินค้ายังเหลือไหมเหลืออยู่มั้งคุณลูกค้าเดี๋ยวให้ดูให้ดูสินค้าก่อนแล้วค่อยมาลุ้นรางวัลกันคุณลูกค้านะจ๊ะนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสินค้าของ สี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มาลุ้นรางวัลกันนะคุณลูกค้านะครับนะดูสินค้าก่อนวันนี้สินค้าลงแล้วคุณลูกค้าลงแล้วคุณลูกค้าตอนนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ฉะนั้นคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็ช่วงนี้ยังมีเวลาอยู่นะจ๊ะกับการเลือกสินค้านี่สินค้าที่ลงมาใหม่คุณลูกค้านี่นะครับ เยอะมากเยอะจริงๆ อันนี้ลงมาใหม่แล้วนะจ๊ะลงมาใหม่แล้วนี่นะครับนี่นี่นี่ นี่นี่โอ้คู่นี้สวยคุณลูกค้า สี่สิบเจ็ดบาทจ้ะสี่สิบเจ็ดบาทนี่สี่สิบเจ็ดบาทนี่ก็สี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้า อ่าสี่สิบเจ็ดบาททั้งหมดเลยอันนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาท คู่ละสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ นี่แบบนี้คุณลูกค้าแบบนี้ นะแบบนี้นะครับนี่นะ โอ้โหจะใส่เล่นจะใส่โอ้ใส่ไปยังไงก็ได้คุณลูกค้าแบบ สวยมากนี่คุณลูกค้าจะชอบแบบนี้หลายๆเจ้า นะครับนี่อย่างนี้นะคุณลูกค้านี่ก็สี่สิบเจ็ดบาทเห็นไหม ครับสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดบาท นี่สี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะคุณลูกค้า อ่าสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดบาท อยู่ถึงวันที่สามตุลาคมนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันที่สามตุลาคมนะจ๊ะเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า เสื้อผ้ามีลงมาใหม่ไหมมีอยู่จ้ามีอยู่เดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้าก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง อันนี้รองเท้านะฮะลงมาใหม่เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้านะครับอ่านี่ลงมาใหม่แล้วนะเดี๋ยวถอยไปดูเสื้อผ้าที่มาใหม่ก่อนนะครับ ว่าคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ สี่สิบเจ็ดบาทจะสี่สิบเจ็ดบาทนี่ อ่ะเสื้อผ้าลงมาใหม่อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ลงมาแล้วนี่เสื้อผ้าที่สวยที่คุณลูกค้านี่เป็นเป็นชุดนอนที่สวยนะชุดนอนชุดใส่เล่นใช้ใช้ได้เลยคุณลูกค้าสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันนะครับสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันวันนี้ลูกค้าไม่ค่อยหนาแน่นฉะนั้นคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็มาได้เลยจากราคาเดียวสี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะสี่สิบเจ็ดบาทอืมนะเสื้อผ้าสี่สิบเจ็ดบาทอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณลูกค้าแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้นี่ใส่ถุงอย่างดีเลยนะจ๊ะอย่างดีเลยเป็น free size ด้วยนะครับ นะสี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะแล้วก็ กางเกงในก็ห้าตัวสี่สิบเจ็ดบาทนะครับเสื้อชั้นในก็ตัวละสี่สิบเจ็ดบาทนะฮะนี่นี่กำลังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เสื้อชั้นเสื้อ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 ชั้นในนะจ๊ะแล้วก็ กางเกงฝั่งนี้เสื้อผ้าฝั่งนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้าตามป้ายข้างบนเลยนะจ๊ะสี่สิบเจ็ดบาทนะครับกับสินค้าลดราคาพิเศษในช่วงฉลองครบรอบสี่สิบเจ็ดปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับคุณลูกค้ารองเท้ายังมีอยู่เยอะนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับก็เรียนเชิญเลยนะจ๊ะจะมาวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะฮะส่วนใหญ่ก็คิดว่าพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะพรุ่งนี้วันที่สองมีอะไรให้ลุ้นเยอะนะฮะพรุ่งนี้วันที่สองจะอยู่ทวีกิจกันทั้งวันเลย คุณลูกค้าแฟนคุณลูกค้าแฟนคลับหลายๆเจ้าก็จะอยู่ทวีกิจทั้งวันนะครับพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีถึงสี่ต่อด้วยกันนะฮะต่อที่หนึ่งก็จะเป็น ของแถมที่ประชาสัมพันธ์นะครับต่อที่สองก็จะเป็น ลุ้นชิงโชคลุ้นรางวัลกันที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะครับและต่อที่สามก็ทานอาหารฟรีห้าร้อยจานที่ศูนย์อาหารนะจ๊ะนี่สองวันด้วยวันละห้าร้อยจานทานฟรีที่ศูนย์อาหารห้าร้อยนะคุณลูกค้าท่านใดที่ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งออกมาแล้วก็พิมพ์ออกให้ดูหน่อยนะจ๊ะให้ดูหน่อยเผื่อคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่จะได้ดูว่าใบเสร็จของตัวเองนั้นเลขท้ายสองตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยสองตัวบนกับสองตัวล่างนะคุณลูกค้าพิมพ์มาให้หน่อย <laughs> อันนี้อาศัยคุณลูกค้าเลยนะพิมพ์มาให้หน่อยสองตัวบนกับสองตัวล่างอ่ะรองเท้ามีให้เลือกเยอะนะฮะต่อที่สี่ก็นี่ก็แลกซื้อพัดลมในราคาสี่สิบเจ็ดบาทแลกซื้อจักรยานในราคาสี่สิบเจ็ดบาทแล้วก็แลกซื้อเอ่อ กล่องล้อเลื่อนตู้ลิ้นชักนะฮะตู้ใหญ่ๆนะครับนะตู้ลิ้นชักตู้ลิ้นชักในราคา สี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็กระเป๋าเดินทางในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสี่ต่อด้วยกันคุณลูกค้าก็มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้าง Taweekit Supercenter ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทมีสิทธิ์ถึงสี่ต่อด้วยกันนะครับคุณลูกค้าแต่ศูนย์อาหารเนี่ยไม่ต้องซื้อครบ หนึ่งพัน บาทก็ได้นะจ๊ะก็ไปทานฟรีที่ศูนย์อาหารได้เลยห้าร้อยจานนะจ๊ะห้าร้อยจานนี่ชุดอย่างนี้นะฮะสี่สิบเจ็ด บาทโอ้โห คุณลูกค้าอันนี้ได้เต็มคันรถเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ได้เต็มคันรถเลยนะนะคุณลูกค้าท่านใดที่ฟังสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่พิมพ์ตัวบนกับตัวล่างให้หน่อยนะสองตัวบนกับสองตัวล่างพิมพ์มาให้หน่อย พิมพ์มาให้หน่อยเออใครที่ชมอยู่ช่วงนี้นะจ๊ะอาจจะแชร์กันต่อไปนะครับอาจแชร์กันต่อไปแล้วก็พิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะ เผื่อคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่ และคุณลูกค้าที่ซื้อ สี่สิบเจ็ด บาทไปแล้วนะครับอาจจะได้ดูใบเสร็จท้ายบิลของตัวเองนะจ๊ะของตัวเองว่าเป็นยังไงกันบ้าง สองตัวบนกับสองตัวล่างเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> นะจ๊ะโอ้โหคุณลูกค้ากำลังเริ่มเข้ามาแล้วแต่พอเปิดไลฟ์สดปุ๊บคุณลูกค้าก็จะเริ่มละ เริ่มคือคุณลูกค้าหลายๆท่านก็รอดูไลฟ์สดว่านี้จะได้ออกกล้องด้วยเห็นไหมรองเท้ามาเยอะคุณลูกค้างวดนี้มาเยอะมากๆแล้วก็คุณลูกค้าวันนี้น้อยด้วยแล้วก็คุณลูกค้าก็สวัสดีจ้าคุณพี่ พี่น้อยอย่าลืมเนอะสองตัวบนกับสองตัวล่างนะจ๊ะพิมพ์ให้หน่อยนะ <laughs> พี่น้อยสวัสดีจ้าพี่น้อยโอ้วันนี้ใช้งานพี่น้อยแล้ว <laughs> จริงๆจริงๆใช้งานพี่น้อยมากวันนี้นะอ่ะก็
จับฉลากได้กี่วันคะเนี่ย
จับฉลากตัวไหนฮะ
หนึ่งพันบาทอ่ะ
เอาหนึ่งพันบาทถึงวันที่สามครับผม ถึงวันที่สามจะหนึ่งพันบาทถึงวันที่สามนะครับ อ่ามาเชิญคุณลูกค้าหลายๆท่านเลยนะจ๊ะอ่า รางวัลก็จะเริ่มลุ้นกันแล้ว เอาสองเอาแค่สองตัวบนกับสองตัวล่างนะคุณลูกค้านะครับเนาะใครที่มีใบเสร็จใบเสร็จตรงอ่าใบเสร็จตัวสองตัวข้างหลังสุดนะจ๊ะแต่ถ้าซื้อสินค้าสี่สิบเจ็ดบาทแล้วใบเสร็จตัวสองตัวหลังอ่ะ นะตรงกับสองตัวบนกับสองตัวล่างก็โอเครับรางวัลตรงนี้ไปเลยนะเรามีรางวัลให้นะครับติดต่อไปที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวบอกประชาสัมพันธ์เอาไว้ให้คุณลูกค้าโอ้โหคุณลูกค้าเจ้านี้ โอ้โหนี่จะคนหอบกันเลยคุณลูกค้าจ๋า <laughs> โอ้โหเยอะๆนะฮะเยอะๆแล้วถ้าคุณลูกค้าจะสะดวกเลือกซื้อเลือกหากันนะครับก็เรียนเชิญกันเลยฮะสี่สิบเจ็ด บาทอยู่ถึงวันที่สามตุลาคมนะจ๊ะจัดรายการถึงวันที่สามตุลาคมเท่านั้นเองนะครับกับเสื้อผ้าราคาถูกถูกนะจ๊ะนี่ก็ เสื้อชั้นในก็สี่สิบเจ็ดบาทกางเกงในห้าตัวสี่สิบเจ็ดบาทแล้วก็นี่ชุดนอนแบบนี้นะจ๊ะชุดนอนแบบนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาทนะครับ นะกางเกงขาสั้นขายาวก็สี่สิบเจ็ดบาทกางเกงวอร์มมีไหม เออกางเกงวอร์มน่าจะหมดนะเหลือน้อยหรืออาจจะอาจจะอยู่ทับๆกันอยู่นะคุณลูกค้าอาจจะทับๆกันอยู่นะกางเกงอ่าเกงวอร์มเกงวอร์มนะครับอาจจะทับกันอยู่นะจ๊ะนี่นะครับแบบนี้นะฮะโอ้โหนั่นก็สี่สิบเจ็ดบาททั้งหมดเลยนะจ๊ะเสื้อคอกระเช้าก็สี่สิบเจ็ดบาทแบบนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาทนะครับนี่นี่ที่คุณลูกค้ากำลังเลือกซื้อเลือกหากันอยู่ตรงนี้นะครับสี่สิบเจ็ดบาทกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะนี่สี่สิบเจ็ดบาท Challenger โอเค how are you today เออไม่ได้เห็นหน้าวันนี้ Challenger ไม่ได้เห็นหน้าเลยวันนี้ สี่สิบเจ็ด บาท นี่แบบนี้นะฮะคุณลูกค้าสี่สิบเจ็ดบาทเลยนะครับนี่นี่นี่เกงเด็กก็ได้ เกงเด็กก็ห้าตัวสี่สิบเจ็ดบาทหรือเปล่า น่าจะใช่ ห้าตัวนี่รองเท้าอย่างนี้รองเท้าเห็นไหมเห็นไหมนี่รองเท้าใหม่ๆเลยคุณลูกค้ารองเท้ามาใหม่ๆนะยังไม่ได้แกะถุงเลยสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันนะครับสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันก็เรียนเชิญเลยนะจ๊ะนี่ก็นี่ก็หอบกันนะฮะคนละคู่สองคู่ว่ากันไปนะครับนะคนละคู่สองคู่ว่ากันไปรองเท้าก็เอากี่คู่ก็แล้วแต่คุณลูกค้านะครับนี่เสื้ออย่างนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาทนะครับนี่นะนี่นี่ สี่สิบเจ็ดบาทนะนี่ อ่ะพี่หนุ่มสองตัวล่างบนออกอะไร นะเตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อมบอกพี่ด้วยพิมพ์ลงมาในนี้เลยอ่าคุณลูกค้าที่มีใบเสร็จเลขท้ายสองตัวบนสองตัวล่างจะได้แบบโอ้โห ลองดูใบเสร็จของตัวเองหน่อย <laughs> ใบเสร็จเลือกไม่ได้ด้วยนะแล้วแต่เครื่องแคชเชียร์นะใบเสร็จเลือกไม่ได้ด้วยสองตัว สองตัวหลังอะใบเสร็จเลือกไม่ได้นะคุณลูกค้านะไปจ่ายโพสไหนก็ไม่รู้ว่า ใบเสร็จก่อนหน้านี้จะเป็นเลขอะไรเราจะไปเลือกก็ไม่ได้อีก <laughs> กูแจงอ่าเบาอยู่โอเคโอเคโอเค I'm fine I'm fine นะครับอ่ะสี่สิบเจ็ดบาทนะฮะ forty-seven forty-seven อ่า seven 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 สบายดีครับพี่ปองสบายดีจ้าสบายดีอ่า อันนี้สินค้าราคาพิเศษนะจ๊ะนี่ลดราคากันเป็นพิเศษเลยคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันเลยนะครับที่บริเวณนะบริเวณหน้าประชาสัมพันธ์ของห้าง Taweekit Supercenter แล้วก็บริเวณนี่นี่หน้าร้านทองของห้าง Taweekit Supercenter นะจ๊ะกับการลดราคาพิเศษเสื้อผ้าสี่สิบเจ็ดบาทฉลองครบรอบสี่สิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็รองเท้าเห็นอยู่ไกลๆฝั่งนู้นก็สี่สิบเจ็ดบาทฉลองครบรอบสี่สิบเจ็ดปีเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวรอดูว่าสองตัวลูกค้าท่านใดจะได้บ้างสองตัวสองตัว แต่ให้แล้วนะครับอะไรล่ะพี่เหน่งให้แล้วนะ <laughs> อ่าก็จะแค่ขอแค่สองตัวบนกับสองตัวล่างแค่นั้นแหละคุณลูกค้าผมไม่ขอเยอะพิมพ์ลงมาให้หน่อยสองตัวบนกับสองตัวล่างพิมพ์มาให้หน่อยแค่นั้นเองนะ <laughs> อ่าถ้าเผื่อคุณลูกค้าที่อยู่ที่ห้าง Taweekit Supercenter จะได้ดีใจบ้างอ๋อ เลขท้ายใบเสร็จสองตัวถูกเป๊ะๆรับรางวัลไปเลยรางวัลใหญ่ด้วย <laughs> นะครับนี่อ่ะสี่สิบเจ็ดบาทลูกค้าสี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็เรียนเชิญเลยนะที่กำลังเข้าสู่ Taweekit Supercenter หรือคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ที่บ้านนะครับนะก็ช่วงนี้ยังพอมีเวลากับการมารุ้นรางวัลการกับการมาจับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาพิเศษเลยนะฮะดูป้ายผมหายไปหมดแล้ว คุณ <laughs> ลูกค้าเมื่อเช้าเยอะก็เลยป้ายกันโอ้โหหายไปเยอะนะฮะก็แต่พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับคุณลูกค้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นสินค้าราคาพิเศษเช่นเดียวกันสี่สิบเจ็ดบาทก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับ แล้วก็แลกซื้อจุดแลกซื้ออยู่ตรงหน้าประชาสัมพันธ์นะครับ อะไรพี่หนุ่ม แปดสามเหรอ แปดสามใช่ไหมปลาเช็คให้หน่อย แปดสามใช่ไหมเช็คให้หน่อย <laughs> เอาเช็คอีกรอบหนึ่งเช็คอีกรอบหนึ่ง แปดสามแปดสามใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าเช็คให้นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแปดสามพอดีอ่าคุณสันเพชรส่งมาว่าล่างแปดสามโอ้โห ล่างแปดสามคุณจะเป็นล่างแปดมีใครถูกไหมเนาะมีใครถูกไหมอ่ะ ดูบิลหน่อยดูบิลหน่อยแต่ละคนดูบิลหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ปลาเช็คให้อีกทีหนึ่งว่าล่างล่างแปดสามจริงไหมแล้วก็บนเท่าไหร่จ๊ะอ่ะพี่พี่สันเพชรก็รบกวนหน่อยแล้วกันนะครับเนาะโอเค แปดสามใครมีใบเสร็จเลขเลขท้ายแปดสามบ้าง ใครมีใบเสร็จเลขท้ายแปดสามบ้างอ่าไม่ใช่สี่เจ็ดพี่ไม่ใช่สี่เจ็ดแปดสามแปดสาม อ่านะครับใครมีใบเสร็จเลขท้ายแปดสามเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลังก่อนจะเห็นหน้าพิธีกรด้วย อ่าอ่า คุณลูกค้าเห็นสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด พี่น้อยพี่น้อยเป็นยังไงธุรกิจเรา ธุรกิจเราร่างแปดสามนะพี่เดี๋ยวดูว่าคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่ใครมีเลขลงท้ายด้วยแปดสามไหม ลงท้ายด้วยแปดสามใครมีไหมมารับรางวัลเลยอ่ามารับรางวัลนะครับคุณลูกค้าที่มีเลขท้ายแปดสามยังเหลือเหลือบนยังเหลือบนยังเหลือบนบนลงท้ายด้วยอะไรนะจ๊ะพอบนออกปุ๊บจะปิดหน้ากล้องเลยหนีแล้วหนีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่หนีไม่หนียังไงก็คุณลูกค้าถ้าถูกก็โอเคนำใบเสร็จมารับรางวัลกันได้เลยนะจ๊ะที่นี่เลยที่นี่เลยที่สี่สิบเจ็ดบาทตรงนี้นะครับนี่ใครถูกก็นำใบเสร็จมารับรางวัลเลยนะครับที่สี่สิบเจ็ดบาท โอ้ผมตั้งกล้องเอาไว้แล้ว บนสี่เจ็ดหรือเปล่าพี่หนุ่ม อ้าว อ้าวเออ ล่างบนล่างแปดสามบนจะเท่าไหร่เนี่ยคุณลูกค้าอ้าวจริงๆเดี๋ยว โอ้ อ่ะอ่าเดี๋ยวรอรอบนรอบนของข้างล่างเดี๋ยวดูตรงนี้บริเวณนี้นะจ๊ะมีใครมีใครได้ไหมล่างแปดสามใบเสร็จเลขที่หลังใบเสร็จมีใครลงท้ายด้วยแปดสามไหม มีใครลงท้ายด้วยแปดสามไหมเลขที่ใบเสร็จอ่าเลขที่ใบเสร็จคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าสี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะมีใครลงท้ายด้วยแปดสามไหม แปดสามไหมแปดสามลงท้ายด้วยแปดสามดูยังไงเหรอบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายเลขยาวๆนั่นแหละเลขยาวๆตัวบรรทัดสุดท้ายนั่นแหละคุณลูกค้านั่นแหละคือเลขที่ใบเสร็จเอาแค่สองตัวสุดท้ายเอาแค่สองตัวสุดท้ายนะสองตัวสุดท้ายว่าคุณลูกค้ามีไหมสองตัวสุดท้ายมีไหม พยายามลุ้นอยู่นะ พยายามลุ้นเนี่ยสองตัวสุดท้ายใครมีไหมอ้าว คุณลูกค้าจริงๆเอามัน มีก็มาโชว์กันหน่อยจะมีก็มาโชว์กันหน่อยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณลูกค้ากำลังไปจ่ายตังค์อยู่หน้าแคชเชียร์อยู่บางคนบอกรอเอาตัวเลขแปดสามดีกว่าอะไรไม่ได้คุณลูกค้าไปรอไม่ได้เพราะว่าเครื่องแคชเชียร์เขาจะ run number ของเขาอยู่แล้ว โอ้ อ่ะ มีแปดสามแล้วมามามา ชุดหนึ่งแล้วมีแปดสามแล้วยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะจ๊ะว่าตัวบนจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับรอดูก่อนแป๊บหนึ่ง รอดูก่อนแป๊บหนึ่งชุดนี้กำลังกำลังอะไรนะพี่หนุ่ม กำลังล้วงลูกใช่ไหมล้วงลูกอยู่อ่าอ่ะใครมีบ้างคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะจ๊ะดูดูใบเสร็จของห้างทวีกิจแล้วกันนะจ๊ะว่าใครมีลงท้ายด้วยแปดสามไหมถ้ามีถ้ามีก็นำใบเสร็จมารับรางวัลได้เลยนะครับรับรางวัลได้รางวัลจะเป็นอะไรนั้นอยู่บริเวณนี้ไม่บอกคุณลูกค้ามาแล้วก็จะเจอฮะ เออมาแล้วก็จะเจอคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่กำลังลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะตัวเองมีเลขแปดสามไหมมีแปดสามก็อีกสองตัว อีกสองตัวเดี๋ยวค่อยรู้ ลุ้นตัวบนอีกสองตัวแล้วกันคุณลูกค้าลุ้นตัวบนอีกสองตัวมีแปดสามแล้วนะแปดสามมาแล้ว แปดสามมาแล้วเออแปดสามมาแล้วเดี๋ยวรอดูตัวบนมีใครถูกไหมเนาะมีใครถูกไหมเนาะ เออมีใครถูกไหมเนาะก็ยังจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมถึงวันที่สามคุณลูกค้าวันที่สามแต่ว่าลุ้นรางวัล มันใช่ไหมหนูบีม หนูบีมใช่ไหมสี่เจ็ดน่ะ ออกยังอันนี้บนหรือล่างนี่ ขอให้สี่เจ็ด ใช่ไหมโอ้แต่ละคนเนาะ ขอให้สี่เจ็ดมีห้าห้าด้วยใช่ไหมโอ้นี่ Taweekit ไม่ได้พาเล่นหวยนะคุณลูกค้าไม่ได้พาเล่นหวยเพียงแต่ว่านำเลขสองตัวล่างไอ้สองตัวหลังของใบเสร็จมาลุ้นมาลุ้นกันมาลุ้นกันลาเล่นสนุกสนุกกับคุณลูกค้าอ่า มีไหมมีไหม เดี๋ยวรอดูสองตัวบนกับคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งอ่าคุณลูกค้าอยู่ที่นี่เขา รอฟังเหมือนกัน <laughs> ว่าสองตัวบนจะเป็นอะไรพอดีคลาดแปดสามคลาดไปแล้วสองตัวบนจะเป็นอะไรคุณลูกค้านานนานพี่น้อยเป็นยังไงพี่น้อย <laughs> คือกำลังกำลังลุ้นกันอยู่กำลังลุ้นกันอยู่ <laughs> ไม่มีเสียงเฮเลยวันนี้เออปกติจะมีเสียงเฮเฮบ้างวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอ่าช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆโอ้มีเสียงเฮละมีความสุขกัน วันนี้เงียบกึบ <laughs> เงียบกึบจริงๆวันนี้นะเออเอาคุณลูกค้ามา บอกมาคุณลูกค้าบอกมาเลยเดี๋ยวรอคุณลูกค้าพิมพ์ให้นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมอยู่ตรงหน้าร้านตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเออ <laughs> ไปลุ้นอะไรกับเขานะรอคุณลูกค้าพิมพ์มานะก็เห็นว่าล่างก็คือแปดสามแล้วคุณลูกค้าที่มีเลขท้ายสลิปเวลาซื้อของสี่สิบเจ็ดบาทถ้ามีเลขท้ายสองตัวแปดสามก็มารับรางวัลกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะครับคุณลูกค้าก็ตอนนี้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ บริเวณ อะไรนะ เจ็ดหนึ่งหรือเปล่าเหรอ ไหนคุณลูกค้าพิมพ์ให้หน่อยดิหนูบีมพิมพ์ให้หน่อยดิ บนบนสอง สองตัวบนคืออะไร หนูบีมพิมพ์ให้หน่อยเพื่อคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่จะได้ลุ้นรางวัลกันหน่อย อ่า อะไรนะเจ็ดมาใช่ไหมเจ็ดมาอ่าเจ็ดมาใช่ไหมเจ็ดฮะ <laughs> ไอ้หนูบีมทำไมบอกไม่ไม่ไม่เจ็ดหนึ่ง ไม่เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วทำไมไม่บอกอย่างงี้คุณสันเพชรบอกว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ้าวแปดสามก็เจ็ดหนึ่งมา ใครมีเลขท้ายใครมีเลขท้าย สองตัวแปดสามก็เจ็ดหนึ่งมารับรางวัลได้เลยอ่าเลขท้ายใครมีเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูคุณลูกค้าหน้าแคชเชียร์ก่อนมีไหมเลขท้ายเลขท้ายเลขท้ายคุณลูกค้าเลขท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาก่อนนะคุณคุณลูกค้าเออเลขท้ายแปดสามก็เจ็ดหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาก่อน อ่ะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับนะโอเคแล้วยังพอมีให้คุณลูกค้าได้ลุ้นกันอยู่นะครับลุ้นกันอยู่นะ แปดสามกับเจ็ดหนึ่งอ้าวอ้าวอ้าวเอาลุ้นกันหน่อยรองเท้ายังมีให้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะเยอะแยะจริงๆนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยนะครับนี่นะรองเท้าอันนี้เทมาใหม่ๆคุณลูกค้าเทมาใหม่ๆนะจ๊ะอ่ะใครมีเลขท้ายแปดสามกับเจ็ดหนึ่งไหมแปดสามกับเจ็ดหนึ่งคุณลูกค้าที่อยู่ทั้งบ้านที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้นะจ๊ะเจ็ดสามกับแปดหนึ่งมีเลขท้ายไหมมีเลขท้ายไหมนำใบเสร็จมารับรางวัลได้เลยจ้ะเลขท้ายแปดสามกับเจ็ดหนึ่งคุณลูกค้า เลขสามกับแปดสามกับเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวดูแคชเชียร์ฝั่งนี้ก่อน มีไหมมีไหมแปดสามกับเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายแปดสามกับเจ็ดหนึ่งมีไหม จ้า จ้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขท้ายมีไหมป้ายมีไหมแปดสามกับเจ็ดหนึ่งเลขท้าย ใบเสร็จของคุณลูกค้ามีไหม เดี๋ยวจะแจกรางวัลให้เลยตอนนี้ อ้าวถ้าเลขท้ายใบเสร็จเลขท้ายใบเสร็จมีแปดสามกับเจ็ดหนึ่งให้เลยให้เลยให้เลยรับรางวัลไปเลยนะจ๊ะนี่ ลูกค้าหนูมีโอ้ แล้วลูกค้าหนูไปถึงไหนแล้วทีนี้ เอาคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านถ้าได้ยินแล้วก็นะ ถ้าได้ยินแล้วก็มีมีมีแปดสามกับเจ็ดหนึ่งแปดสามกับเจ็ดหนึ่งคุณลูกค้าไหนมีใบเสร็จลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่ง ผมตามหาคุณลูกค้าที่มีใบเสร็จลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่งก่อนนะจ๊ะ อ่า เอาลูกค้าท่านใดมีใบเสร็จแปดสามกับเจ็ดหนึ่งลงท้ายด้วยแปดสามเจ็ดหนึ่งมีไหมคุณป้ามีไหมใบเสร็จลงท้ายด้วยแปดสามเจ็ดหนึ่งมีไหม
เล่นหงดอกตัวหน่อยโพด
นี่นี่ตัวละตัวลังตัวลัง ตัวลังอ๋อของคุณป้าสองเจ็ด สองเจ็ดอ่าแปดสามกับเจ็ดหนึ่งนะแปดสามกับเจ็ดหนึ่งใครมีบ้าง มีไหมแปดสามกับเจ็ดหนึ่งรับรางวัลเลย ลงลงท้ายด้วยข้างล่างตัวตัวล่างจากคุณพี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เกือบเกือบแปดสามกับเจ็ดหนึ่งอ่ะมาใครมีใบเสร็จลงท้ายด้วยแปดสามเจ็ดหนึ่ง เอออ่ะพี่น้อยมีไหม แล้วพี่น้อย แล้ว ใครมีใบเสร็จลงท้ายด้วยแปดสามเจ็ดหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ดูข้างล่างสุดข้างล่างสุดคุณลูกค้าข้างล่างสุด ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อันนี้อะไรเจ็ดแปดใช่ไหมเจ็ดแปดโอ้ยเฉียดแปดสามกับเจ็ดหนึ่ง อ่าอ่าตัวบนตัวบนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะจ๊ะตัวล่างแปดสามอ่าวันนี้เราพาคุณลูกค้าแบบแปดสามเจ็ดหนึ่งโอ้ยยังไม่มีเลย ยังไม่มีใครได้ใครเจอยังไม่เจอใครสักคนที่ลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่งคุณลูกค้า วันนี้สงสัยจะไม่ได้แจก โอ้ไม่ได้แจกจริงๆนะวันนี้นะโอ้อยากแจกจังเลยอ่ะ อยากแจกจังเลยแปดสามเจ็ดหนึ่ง ยังไม่มีเลยปลาเอ้ย แปดสามเจ็ดหนึ่งใครมีไหม โอ้ยังไม่มีใครมีเลยคุณลูกค้าโอเคโอเคอ่าถ้ามีก็เรียนเชิญนะฮะคุณลูกค้าอยู่บริเวณตรงนี้เลยมารับรางวัลกันได้เลยนะจ๊ะใครที่มี เลขลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่งของใบเสร็จของห้าง Taweekit Supercenter มีตัวอย่างใบเสร็จไหมปลา เหรอถ้ามีตัวอย่างไม่เสร็จเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะแปดสามกับเจ็ดหนึ่งใครมีเลขลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่งก็มารับรางวัลกันที่นี่ได้เลยนะคุณลูกค้าเนาะเลขเลขเลขท้ายใบเสร็จนะจ๊ะนี่เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดู อย่างนี้คุณลูกค้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวปรับหน้ากล้องก่อนปึ๊บ ผมขยายก่อนโอ้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เลขท้ายอ้าวทำไมหายอ่ะ อันนี้ห้าแปดอันนี้ห้าแปดเขียนแล้วอันนี้อันนี้เลขท้ายห้าแปดคุณลูกค้านี่ห้าแปด ปรับกล้องให้ชัดก่อนเออไหนล่ะ ไหนล่ะทำไมไม่ชัดอ่ะอ่า อันนี้ลงลงท้ายด้วยห้าแปดใบเสร็จตัวนี้ลงท้ายด้วยห้าแปดไม่ได้นะจ๊ะต้องเป็นแปดสามกับเจ็ดหนึ่งแปดสามกับเจ็ดหนึ่งจะได้นี่เลขที่ใบเสร็จจะอยู่ข้างล่างคุณลูกค้าอยู่ข้างล่างตรงนี้นะจ๊ะนี่นี่ตรงนี้นี่นี่เลขท้ายตรงนี้นะเลขท้ายห้าแปดตรงนี้คือคือเลขที่อ่าเลขที่ใบเสร็จนะครับสองตัวสองตัวสองตัวแปดสามกับเจ็ดหนึ่ง ใครมีไหม <laughs> ใครมีไหมแปดสามกับเจ็ดหนึ่งอ่าผมรออยู่นะนี่ผมรออยู่คุณลูกค้าผมรออยู่นะเออเลขที่ใบเสร็จของห้าง Taweekit Supercenter นะจ๊ะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ลงท้ายด้วย แปดสามลงท้ายด้วยเจ็ดหนึ่งแล้วก็นำใบเสร็จมารับรางวัลที่นี่ได้เลยนะคุณลูกค้านะครับ อ่าเผื่อลูกค้าที่อยู่ทางบ้านแล้วกันเนาะส่งข่าวต่อๆกันไปด้วยนะครับถ้ามีใบเสร็จที่ลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่งโอ้หายากมากเลยนะนี่ <laughs> ของแคชเชียร์ครั้งที่สองบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งแต่ไม่รู้เป็นใครไปแล้วไปแล้วคุณลูกค้าไปแล้ว อ่าคุณลูกค้าคนไหนที่รู้ตัวว่าเลขที่ใบเสร็จของห้างทวีกิจนะจ๊ะตอนแรกว่าจะเอาแค่สี่สิบเจ็ดบาท รู้สึกจะหายากนะสี่สิบเจ็ดบาท สี่สิบเจ็ดบาทนี่หายากนะก็เลยเอาไปเสร็จทั้งห้างเลยเอามาลงท้ายแปดสามเจ็ดหนึ่งมีไหมที่ซื้อวันนี้นะคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าวันนี้นะจ๊ะลงท้ายด้วยแปดสามกับเจ็ดหนึ่งถ้าใครมีนำไปเสร็จมารับรางวัลกันได้เลยนะจ๊ะนี่ จ้ะอ่าคุณลูกค้าไหนไหนท่านนี้เนี่ย
ดูให้ดูเฉย
นั่นน่ะนะเอาเลขที่คุณลูกค้าหายเลยนี่ <laughs> อ๋อนี่ไง เอาเจ็ดหนึ่งนี่ป้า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  ป้าเอ้ย น้องปลาจ๋าโนไม่ได้ยินอีกเอาลงท้ายด้วยเจ็ดหนึ่งจริงๆนะคุณลูกค้าเนี่ยเอาเจ็ดหนึ่งจริงๆเว้ยโอ้ อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่ะอ่าน้องปลามอบอะไรคุณลูกค้าแล้วก็ถ่ายรูปส่ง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 เฮียน้ำหน่อยอ่ะเลือกเอากี่อย่าง
ได้สิบอย่างต่อ
สิบอย่างเลย
สิบอย่างต่อหนึ่ง
เหรอโอ้โหแม่เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบเจ็ดของตรงนี้ไหมลูกค้าได้ซื้อจุดตรงนี้ไปไหม
เจ็ดหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ โอ้เหรอโอ้จ้าอ่าเจ็ดหนึ่งคุณลูกค้าเลือกมีเลือกเลยเลยอ่ะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านใครที่ลงท้ายด้วยเจ็ดหนึ่ง
อันนี้มันมีแต่ข้าง
เจ็ดหนึ่งอ่าคุณลูกค้าเจ็ดหนึ่งก็ว่ากันตามนั้นเลยนะจ๊ะ
ถ้าถ้ามี
มีเลขท้ายสองตัวนะเจ็ดหนึ่งกับแปดสามเจ็ดหนึ่งกับแปดสามเจ็ดหนึ่งกับแปดสามนะย้ำให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านให้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะให้อีกรอบหนึ่งก็เรียนเชิญเลยนะครับที่บริเวณตรงนี้นะฮะนี่น้องปลาเขา รอรับผิดชอบกันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเรียนเชิญคุณลูกค้าวันพรุ่งนี้นะจ้าวันพรุ่งนี้สินค้าราคาถูกยังลดราคากันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเสื้อผ้า สี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็สินค้าในแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับยังลดราคากันแบบโอ้โหมาฮือมาอลังการงานสร้างลดราคากันมากมายเลยแล้วก็สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ลดราคานะครับสินค้าวีแลนแบรนด์เนมทุกแบรนด์เรามีป้ายบอกเลยว่าหนึ่งแถมหนึ่งบ้างลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างลดราคากัน สอง สาม เหลืออีกสองวันสุดท้ายแล้วนะคุณลูกค้านะ <laughs> เอาจริงๆสองวันสุดท้ายแล้วนะแล้วพรุ่งนี้วันที่สองกับวันที่สามเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ อนอกจากจะแลกของแถมที่ประชาสัมพันธ์แล้วนอกจากจะซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนำใบเสร็จไปจับรางวัลที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนแล้วนะครับก็นำใบเสร็จนั้นมาแลกซื้อพัดลมในราคา สี่สิบเจ็ด บาทจักรยานในราคา สี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็ตู้ลิ้นชักในราคา สี่สิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็กระเป๋าเดินทางในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะนี่วันละพัดลมด้วยวันละสองร้อยเครื่อง พัดลมวันละสองร้อยเครื่องสองวันก็สี่ร้อยเครื่องคุณลูกค้าจักรยานวันละสิบคันสองวันก็ยี่สิบคันคุณลูกค้าแล้วก็ตู้ลิ้นชักใบใหญ่ๆวันละสามสิบใบสองวันก็หกสิบใบนะครับ กระเป๋าเดินทางแลกซื้อในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับเนาะ วันละสามสิบใบสองวันก็หกสิบใบนะครับที่บริเวณหน้าแผนกวีแลนหน้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคุณลูกค้าเจอกันในเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ น.แล้วก็ สิบสี่จุดศูนย์ น.ของวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้วันที่สองกับวันที่สามบ่าย ห้าโมงเช้ากับบ่ายสองนะห้าโมงเช้ากับบ่ายสองไปเจอกันอยู่หน้าแผนกวีแลนนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยกับการลุ้นลุ้นรางวัลกันฝั่งนู้นแล้วก็มาแลกซื้อกันฝั่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้เจอกันนะครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ใครที่มีเลขท้ายซื้อสินค้า สี่สิบเจ็ด บาทใครที่มีเลขท้ายแปดสามกับเจ็ดหนึ่งมารับรางวัลได้เลย สิบรางวัลคนละสิบรางวัลคนละสิบรางวัลโอ้โหเยอะมากคนละสิบรางวัลนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์สดในช่วงนี้จะเจอกันกับน้องสายรุ้งในช่วงต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยเป็นกำลังใจให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเนาะก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะคุณลูกค้าเราจะสู้ไปด้วยกันไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากอนามัยนะคุณลูกค้านะอืมแล้วก็รักษาระยะห่างผมก็พยายามรักษาระยะห่างเพราะว่า ช่วงนี้ถึงสินค้าจะลงเยอะยังไงที่ผ่านมาอาจจะวุ่นวายลูกค้าอาจจะเลือกแบบยังไงแต่วันนี้เรารักษาระยะห่างให้คุณลูกค้าเต็มที่แล้วนะครับเนาะเต็มที่แล้วเต็มที่จริงๆ พรุ่งนี้เวลาแลกซื้อเราก็รักษาระยะห่างกันนะครับคอยดูแถวจะยาวๆเพราะว่าเรารักษาระยะห่างกันเม็ดกว่าๆนะครับนะฮะนะฮะนะฮะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณลูกค้าที่ น้ำท่วมด้วยแล้วกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านตรงนั้นไปได้เลยนะครับนะทุกข์ใจอะไรประมาณไหนก็เดี๋ยว inbox มาคุยกันให้กำลังใจกันทุกคนเสมอนะจ๊ะขอบคุณครับ